10 อันดับอาหารไทยยอดฮิต หลายเมนูเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมนูที่อร่อยติดอันดับโลก ใครที่กำลังคิดอยากทำอาหารไทย แต่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดี ลองนำไอเดียเมนูต่อไปนี้ไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ และสำหรับเมนูแรกก็คือ อันดับที่ 1 ผัดไทย ผัดไทยนะคะเป็นอาหารไทยเมนูผัดที่โกอินเตอร์และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ใช้ส่วนผสมที่สามารถหาได้ทั่วไปตามท้องตลาด นิยมใช้เส้นเล็กหรือเส้นจันทร์ผสมกับวัตถุดิบอย่างถั่วงอก ไข่ กุ้งแห้ง เต้าหู้ บางคนก็ใส่เนื้อสัตว์เพิ่มเข้าไปเช่นเนื้อหมูหรือกุ้งสด แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วเติมความอร่อยด้วยน้ำซอสรสเปรี้ยวหวาน ผัดไทยที่อร่อยต้องมีเส้นที่เหนียวนุ่ม และมีรสชาติที่กลมกล่อม อันดับที่ 2 คือต้มยำกุ้ง พูดถึงอาหารไทยเมนูต้มก็ต้องนึกถึงต้มยำกุ้งเป็นชื่อแรกๆค่ะนำกุ้งสดมาปอกเปลือกและผ่าหลัง แล้วต้มให้สุก ใส่เครื่องปรุงต้มยำ เพิ่มรสเผ็ดและเปรี้ยวตามชอบ โรยหน้าด้วยพริกหั่นหรือใบมะกรูดซอย อันดับที่ 3 คือแกงเขียวหวาน กลายเป็นอีกหนึ่งเมนูประจำชาติ ส่วนผสมของน้ำแกงกะทิที่เข้มข้น ใช้วัตถุดิบผักพื้นบ้าน มะเขือพวง พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ลำดับที่ 4 เมนูข้าวผัดนะคะ เป็นอาหารจานเดียวยอดนิยม ใส่เนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหมู ข้าวผัดไก่ ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดปู ข้าวผัดกุ้งก็ได้นะคะ เคล็ดลับผัดข้าวให้อร่อย ก็ต้องทำให้ข้าวไม่แฉะ ข้าวเรียงเป็นเม็ดสวย และหอมกลิ่นกระทะด้วยนะคะ ลำดับที่ 5 ส้มตำ เป็นเมนูเด็ดรสแซ่บนัวที่ครองใจทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เป็นเมนูที่คนนิยมรับประทานกันมาก รับประทานกันได้เรื่อยๆ ทำให้มีการกดคำค้นหาร้านอาหารที่คนแนะนำ และสูตรเมนูส้มตำทั้งตำไทย ตำถาด ตำปูปลาร้า หรือเมนูส้มตำในรูปแบบใหม่ๆ อย่างส้มตำกระท้อน ส้มตำหมูกรอบ ลำดับที่ 6 ลาบ เป็นวิธีการปรุงอาหารประเภทหนึ่ง จากการใช้เนื้อสัตว์สับละเอียดนำไปปรุงกับเครื่องปรุงต่างๆ เพื่อสร้างรสชาติ โดยเรียกชื่อตามชนิดของเนื้อสัตว์ เช่นลาบหมู ลาบไก่ ลาบวัว ทั้งนี้ลาบเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศลาวและประเทศไทย โดยเฉพาะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ คนไทยยังนิยมให้เป็นอาหารมงคลไว้สำหรับขึ้นบ้านใหม่และงานมงคลต่างๆอีกด้วย ลำดับที่ 7 เมนูผัดกะเพรา เป็นอาหารจานเดียวของไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจานหนึ่ง เป็นอาหารริมทางอาหารตามสั่งที่มีทั่วไป บางครั้งเรียกว่าเมนูสิ้นคิด ลำดับที่ 8 แกงจืด คือวิธีการทำอาหารของคนไทยสมัยก่อน ที่นำกระเทียมหรือรากผักชี กระเทียมพริกไทยมาโขลกรวมกัน แล้วผัดกับน้ำมันจะมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อสัตว์ลงไปผัดแล้วปรุงรสด้วยซอสหรือซีอิ๊ว ก่อนที่จะเติมน้ำเปล่าลงไปเคี่ยวจนเนื้อเปื่อยนุ่ม ตามด้วยวัตถุดิบอื่นๆ ลำดับที่ 9 ขนมจีน เป็นอาหารคาวชนิดหนึ่งที่นิยมทานกันมาก ลำดับที่ 10 ข้าวซอยไก่ เป็นอาหารพื้นเมืองจากทางภาคเหนือ เดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห่อ เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวจีนยูนาน มีลักษณะคล้ายเส้นบะหมี่ ในน้ำซุป ใส่เครื่องแกง รสจัดจ้าน มีเครื่องเคียงได้แก่ผักกาดดอง หอมแดง และพริกผัดน้ำมัน และนี่คือ 10 อันดับอาหารไทยยอดฮิต